เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยที่ผ่านทางกันเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับช่อง จิงเจอร์บอยนั่นเองนะครับนะ วันนี้พามาเล่นเกมกิเลนมาเล่นครั้งแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยในช่องของเรานะก็จำบอสได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นจังไดเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยว ทุนมาที่ประมาณ100 บาทนะทุกคนนะก็เมื่อกี้วอร์มไปสักนิดหนึ่งแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะเรามาปั้นทุนร้อยกันดูบ้างว่าเงินนี้จะบวกสักกี่ร้อยล้านดีนะฮะก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยครับผมมาเรเยอะนะฮะทุกคนนะทุน98 บาทนะครับนะก็ขอเริ่มที่ bet 2ไปเลย bet 3ไปเลยก็ได้ระดับไหนแล้วไม่ต้องพึ่ง bet ต่ำๆระดับเราอะ bet สูงๆเท่านั้นที่เคยเลิกจะเลยนะฮะ มาเลยยังไงไม่ว่าแบบชิวๆอะไรเอช่อง3ยังไงก็มาไม่มาให้อะไรก็ไม่รู้ โอเคต่ออีกไหม combo ทุกรอบที่กดอะนะก็อันนี้คือแบบปั้นทุนร้อยแบบว่านิ่มๆอะทุกคนแบบมันไม่มีอะไรลำบากเลยคือแบบการปั้นทุนร้อยเงี้ยพอดีแบบว่ากดไม่กี่ทีคือแบบว่าเข้าฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันง่ายมาก easy ไม่เข้าเหรอ เฮ้ยโอเคว่าเข้าฟรี ก็ซื้อไป3ไปเลยนะฮะก็ง่ายๆแบบ ชิวๆไม่ต้องมีอะไรมากถามว่าซื้อฟรีได้ไหมซื้อฟรีได้นะทุกคนนะเดี๋ยวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันแตกเร็วเกินไปคลิปมันจะสั้นนะผมก็เลยแบบว่าจะค่อยๆเล่นละกันแบบว่าไม่รีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยโดนจับแบบว่าค่อยๆเล่นไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะนะนู่นนะก็แบบคือแบบมันเข้าฟรีแบบว่ามันแบบ easy easy ขนาดเนี่ยกดผิดอะไร easy ขนาดนะทุกคนนะก็บอกเลยว่าแบบนอนเล่นยังได้ นะเด้งไปดีไม่ได้กดนานไอ้เหี้ยลืมตัวกดไปหมดเลย โอเคไปต่อยังไงฟรีเห็นไหมเราดูเอช่องแรกก่อน เป็นไงเอช่องแรกเราแบบว่าฟรีมันร่วมแบบง่ายๆแบบ แบบบางทีก็เครียดนะคือบางทีแบบแบบมันเล่นง่ายเกินไปไงคือก็จะคือการที่เราทำอะไรแบบว่าเห็นทำอะไรเดิมๆได้แบบเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมานะทุกคนนะบางทีมันก็เบื่อได้นะต่อให้ผมได้เงินไปแบบแสนสองแสนมันก็แบบยังน่าเบื่ออยู่ ไม่เข้าฟรีเลยนะเหี้ย เพื่อจะเข้าฟรีไงนะสรุปไม่เข้า ว้าย ว้าย เฮ้ยคอมโบไม่ต่อนะ จริงๆเมื่อกี้อยากให้เข้าฟรีก็เข้าได้เลยแต่ผมแบบว่ารีบไลน์ไปบอกทาง PG ไงว่าเอ้ยมึงอย่าให้กูรีบแตกดีเดี๋ยวคลิปกูสั้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ถ้าเข้าฟรีไปนะนี่คือผมเล่น bet 3ใช่ไหมโอ้โหบอกเลยไม่ต่ำกว่า18 ล้านนะทุกคนนะเข้าฟรี bet 3ไปทีนึงเนี่ยมันจะเยอะเกินไปอ่ะนะผมก็เลยแบบรีบไลน์ไปบอก PG เฮ้ยอย่าเพิ่งให้รีบแตกอะไรแบบนั้นเห็นไหมผมก็เลยโทรไปสั่งนะนู่นนะไอ้พิมพ์ไปสั่งนะนู่นนะ PG มันแตกคือเวลาเราทำอะไรซ้ำๆเนี่ยแบบเข้าฟรีอะไรซ้ำๆเนี่ยคือมันบางทีมันก็น่าเบื่อเกินไปเข้าใจไหมแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าฟรีแล้วมาฟรีแล้วมันไม่ต่างอะไรกับเรากินข้าวทุกวันแบบกินข้าวทุกคนอิ่มไหมอิ่มอย่างผมเล่นสล็อตแตกไม่แตกเห็นไหมทุกคนกินข้าวแบบว่า โอ้มันเบื่อไหมนู่นนะผมก็เบื่อจริงๆไม่รู้ว่ามันจะอะไรขนาดนั้นอ่ะนะนู่นนะแบบบางทีก็แบบเครียดอะไรเงี้ยมันแตกหนักจนเครียดอ่ะคือก็จะคือผมไม่เข้าใจปัญหาที่แบบคนเล่นแล้วไม่แตกผมไม่เข้าใจปัญหาตรงนั้นเนี่ยคือแบบที่มาทำคลิปเนี่ยไม่ใช่อะไรคือแบบอยากลองไม่แตกดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยลองมาเล่นดูเผื่อแบบเสียกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะนู่นนะก็เลยลองมาแบบว่าเล่นเล่นดูนะนู่นนะเผื่อแบบมันเสียบ้างอะไรบ้างจะได้แบบเข้าใจความรู้สึกทุกคนคือแบบตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยคือยังไม่เสียเลยนะนู่นนะในซื้อไปเบ็ดหนึ่งแบบง่ายๆตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยก็คือยังไม่เคยเสียเลยนะครับก็อย่าเพิ่งไปดูคลิปล่าสุดนะแค่นั้นพอ <laughs> ไอสัตว์มั่วกูไม่ลงคลิปเลยไม่เห็นไอ้นี้ ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยเสียตังค์ เฮ้ยวะถ้าใครเสียนะทุกคนนะถ้าใครเสียนะผมอันนี้คือแนะนำเลยนะทุกคนนะให้แบบว่าอันนี้จริงจังนิดนึงละถ้าใครเล่นเสียนะครับให้เว้นไปเลยแบบไม่ใช่เสีย100เดียว200นั่นถ้าเล่นขำๆ100 200 10 20เนี่ยโอเคเข้าใจได้กลับมาเล่นซ้ำได้แต่ว่าถ้าเติมเล่นแบบจริงจังแบบว่า1,000 2,000อะไรเงี้ย500-600อะไรเงี้ยคือควรเว้นก่อนนะถ้าเล่นเสียวันนี้ผมเว้นไปเลย 2-3 วันอะไรเงี้ยเว้นแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นก็ได้นะพูดแต่ไอ้เหี้ยกิเลนกิเลนนี่ทุกคนวันนี้ที่ตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่คือมันไม่มีใน bonus time นะดู <laughs> แต่ก็อยากเล่นเลยมาเล่นนะ bonus time คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกกันตอนบ่ายมีเกมอะไรบ้างวะคุณนะขอดูสักครู่นึงนะเพราะจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ากะไม่เล่นไงกะไม่เล่นแต่พอมาดูแล้วเครดิตมันเหลือ100 นึงเหลือได้ไงไม่รู้ไอ้เหี้ยก็เลยเอาเล่นสักหน่อยทำคลิปสักหน่อยนะฮะโบนัสบ่ายมีเกมอะไรวะโบนัสโอ้พอนะบ่ายมีเกมใหม่มีเกมอะไรด้วยนะด้วยนะมีเสือมีวายเบนมีจองสองมี สาวถ้ำเกมใหม่ก็มาแต่เกมใหม่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปลองอยู่ นะฮะก็ไม่มีใน bonus time bonus time คือเป็นกลุ่มที่แจ้งตารางเกมแตกอะไรอย่างที่บอกไปมีสูตรมีเทคนิคอะไรให้เราได้เลือกสรรเลือกใช้อย่างมากมายเลยนะฮะใครสนใจเข้านะทุกคนนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเป็นกลุ่มฟรีเด้อกลุ่มถาวรไปถามสูตรถามอะไรกับเพื่อนๆในกลุ่มกันได้ นะฮะมา โอ้โหไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าทำไม รู้สึกว่ากูอยู่ในฟรีจังนะนานเนี่ยแต่ทำไมกูได้แค่23 บาทเพื่อน <laughs> ไม่กูรู้สึกว่ากูอยู่ฟรีในนานนานนะทำไมกูได้แค่นี้วะไอ้เหี้ย แค่28 บาทเนี่ยนะบ้าหรือเปล่าใช่ โอ้โหเดี๋ยวซื้อฟรีอีกรอบเบิ้ลไปเลยเบิ้ล2 รอบไปเลย โอ๊ะ มึงโกโก้ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ว่าตามผ่านวะ เห็นตัวมันเปลี่ยนนะทุกคนเมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะ ก็เห็นว่าตัวเปลี่ยนนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกอคิดดูดิเหี้ยมันเอาเลยจากเหมือนว่าเมื่อกี้กูจะได้คอมโบต่อแต่กูไม่ได้สักงั้นเลย อะไรวะ ประมาณนี้กูยังคาใจ <laughs> คาใจกันต่อเมื่อกี้ไอ้เหี้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ไม่เป็นไรดีนะกูเล่น bet 300กูเล่น bet 100หรือว่า bet เยอะกว่านี้ดูดิไอ้สันโดนกูฉับแน่ไอ้เหี้ยกูด่ามึงให้ถึงพระนคร ไอ้เหี้ยกูจะด่าให้มึงเสียชาติเกิดเป็นสล็อตเลยไอ้เหี้ยมึงเลยดู นะโอ๊ยยังไงสวยงาม เนี่ยยังไง10โอ้ no นานีนะมาลาคันจะโดเฮนนาซีไอจอยตายใจแล้วแตก ไปต่อโอ้โหได้น้อยน้อย ทำไม combo มันหายไปทำไม combo มาถึงไม่มีแต่คืออาจริงนะคือผมแค่แกล้งกังวลไปงั้นแหละคือยังไงเดี๋ยวมันก็ได้คืนอยู่ดีอะคือทุกคน get ป่ะมันไม่มีอะไรที่แบบแม่งน่ากังวลอะไรนั่นคือโดนดูดเลย10 บาทอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะไร้สาระสำหรับผมมากเลยนะเพราะว่าเฮ้ยยังไงแบบมันก็จ่ายคงจ่ายคืนให้ผมได้อยู่ดีคือแบบมันมีอะไรที่แบบง่ายกว่าการเล่นสล็อตก็บอกผมมานะผมรู้สึกว่าการเคี้ยวข้าวทุกวันนี้ยังง่ายกว่าการเล่นสล็อตพวกนี้อีกนะดูนะผมบอกเลยกูบอกแล้วไงเห็นไหมว่ามันยากมันยากเอ้ยมันง่ายมันง่ายคิว คิวคิวคิวสวยงามแต่บาและมีวายเท้าโซโอ้ยเฮีย โอ้ยเท้าโซไม่ต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร I am understand ได้ I am understand ได้ you know I am understand ได้ไม่เป็นไร I am understand นะฮะนาจุดนี้ก็เดี๋ยวไปต่อแล้วกันรอดูว่าเอ๊ะว่ามันจะแบบจะสุดอะไรไหมหรือว่าจะกระลงกระล้องสลังกระแลงแค่ไหนนะดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวต่อไปมา เฮล เฮลเฮล มันเจ็บตรงเจ ไอ้เหี้ยตู้ จะ ได้เป็นนายก อุ้ยสวยงาม โอ้ยกูกะคาราคิรีตัวเองไอ้เหี้ยได้ตามเฉยเอายังไงสวยงาม วายโอ้ยได้ใช้อยู่สวยงาม No นะอีมาและคาเนคาจะโดนซื้อฟรีฟรีนึงจบจบป่ะ มันเจ็บตรงที่ไอ้เหี้ยตู้มันอาจจะได้เป็นนายก นี่หรือคนที่จะเป็นนายก ไอ้เหี้ยตู่คือควายไม่ใช่คนที่จะเป็นนายก แซะซะหน่อยไม่มีอะไรพูดแล้วพูดถึงประเด็นนี้เลยกันนะโอเคแล้วทุกคนนะนี่คือคำขู่ของจากผมนะใครที่มึงดูมาถึงตรงนี้แล้วมึงยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe มึงกดเดี๋ยวนี้ไม่งั้น14นี่กูจะเลือก ลุงตู่ กูจะกายลุงตู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามึงยังไม่กดไลค์กูกาแน่ไอ้เหี้ย นะเพราะฉะนั้นดูมึงรีบกด sub ให้กูด้วยดูมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะก็ไม่งั้นกูเลือกประยุทธ์จริงด้วยนะ พี่ตู่ดิเขาให้เรียกว่าพี่ตู่ไม่เอากูเลือกพี่ตู่นะ โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย พ่อตาย4 บาทไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้สัตว์โอ้โห คาราคีดีตัวเองดีกว่าดูนะเพราะ100นี่คือกูไม่รู้ว่ามันมาจากไหนด้วย เนาะ พอไอ้เหี้ยเลิกเล่น <laughs> ก็เลิกเล่นเลยดีกว่าจะเล่นแล้วไอ้เหี้ยมาขำๆนะทุกคนนะวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะยื้อได้นานขนาดนี้เหมือนกันนะก็โอเคพอเลยแล้วกันนะฮะถ้าใครชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์กันนี้ด้วยเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เดี๋ยวนี้เลยเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มถาวรนะครับเครือเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วดูมาถึงตรงนี้แล้วกดไลค์กด Subscribe ไม่งั้นกูกาเบอร์ประยุทธ์ให้เป็นนายกแน่กด sub เดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะเป็นประยุทธ์บาย